สามข้อควรระวังหาก CD4 ของคุณต่ำกว่า สามร้อย ข้อแรกก็คือจะต้องตรวจ CD4 สม่ำเสมอค่ะ เรื่องตรวจ CD4 สม่ำเสมอนี่จริงๆก็จะต้องเป็นการตรวจของคุณหมอนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็จะต้องไปตรวจว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่า ถ้าติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วเนี่ยนะคะ ได้รับยาแล้ว แล้วคุณหมอนัดนะคะ เพื่อที่จะไปรับยาอีก หรือว่าไปตรวจ CD4 นะคะ ก็ควรจะต้องไปตรวจตามนัดค่ะ เพราะว่าตัว CD4 เนี่ยเป็นตัวที่เชื้อไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยนะคะ เข้ามาโจมตีเลยค่ะ เข้ามาในร่างกายปุ๊บนะคะ ตัวเชื้อไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยจะเข้าไปหาตัว CD4 เซลล์ของเราก่อนเลยนะคะ แต่การวัด CD4 เนี่ยนะคะ มันเป็นเกณฑ์ในการที่จะรักษาผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะ มันเป็นเกณฑ์ที่จะบ่งบอกคุณหมอเลยนะ ทุกคนเนี่ยจะต้องตรวจ CD4 นะคะ เพื่อที่จะได้รับการรักษา คือมันเป็นการวัดที่แม่นยำมากว่าสถานะตอนนี้เนี่ยนะของคุณเนี่ยสภาพร่างกายที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ในร่างกายแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร โดยการวัดที่มี CD4 เหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ ข้อที่ต้องระวังข้อที่สองคือคุณจะต้องตรวจไวรัสโหลดเป็นประจำค่ะ คือเมื่อกี้อย่างที่พูดไว้นะคะ คือไวรัสตัว เอช ไอ วี เนี่ยมันเป็นตัวร้ายมากเลย เขาจะแอบซ่อนอยู่ที่เนื้อเยื่อน้ำเหลืองตรงในลำไส้เล็กของเรานะคะ วิธีการตรวจน่ะยังไงก็จะไม่เจอถ้าเราไม่ตรวจด้วยเลือดนะ ไม่เจาะเลือดไปตรวจนะ บางคนบอกว่าเกิดอาการคันแบบนี้เม็ดแบบนั้น ปวดหัวแบบนี้ไข้สูงแบบนี้เนี่ยใช่ เอช ไอ วี หรือเปล่า อันนี้บอกไม่ได้เลยนะคะ จนกว่าจะได้ไปตรวจเลือดนะคะ เพื่อหาว่าในเลือดของคุณนั้นนะคะ มีไวรัส เอช ไอ วี กี่ตัว ไวรัสโหลดคือการวัดปริมาณไวรัส เอช ไอ วี ต่อเลือดของคุณ หนึ่ง มิลลิลิตรค่ะ ว่าเลือดในปริมาณนี้เนี่ยมีไวรัสกี่ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจไวรัสโหลดทุกครั้งที่ไปหาคุณหมอเนี่ยจึงมีความสำคัญต่อการที่คุณหมอจะได้รักษาคุณต่อเนื่อง เพราะเป้าหมายของการให้ยาคือให้ไวรัสโหลดเนี่ยต่ำที่สุดเป็น undetectable level นะคะ ก็คือต่ำมากๆ ซึ่งจะได้ไม่แพร่เชื้อให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็สามารถมีบุตรได้ด้วยนะคะ ข้อที่สามคือทานยาต้านตรงเวลาทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือต้องระวังมากๆ อย่ากังวล อย่าเครียดเรื่องนี้นะคะ คิดซะว่าคุณทานวิตามินค่ะ ทานวิตามินว่าให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง เพราะว่าถ้าเกิดคุณทานยาต้านตรงเวลาสม่ำเสมอนะคะ ไวรัสโหลดของคุณต่ำนะ undetectable เนี่ยนะ คุณก็จะมีชีวิตที่เหมือนคนปกติเลย สุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วย ไม่เจ็บอะไรนะคะ เชื้อโรคอย่างอื่นเนี่ยทำร้ายคุณไม่ได้เลยนะคะ คนที่เป็นเบาหวาน เป็นความดันอะไรพวกนั้นอาจจะป่วยมากกว่าคุณด้วยซ้ำ เขาก็ทานยาทุกวันค่ะ ของคุณก็ทานยาต้านทุกวันนะคะ เพื่อที่จะให้เป้าหมายเนี่ยนะบรรลุแล้วคุณก็จะได้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บีก็มีตัวอย่างนะคะสำหรับผู้ที่อาจจะเพิ่งมาทราบตอนหลังนะ หรือทานยาแล้วเกิดไม่ได้ไปรับยาต่อเนื่องก็จะมีอาการต่างๆ อย่างเช่นมีเชื้อรานะคะนี่ลิ้นที่เป็นเชื้อรานะคะ อันนี้เนี่ยบีก็ได้แนะนำนะคะให้น้องเนี่ยเขาทานสารอาหารแบบเจลนะคะที่คุณภาพสูงเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่ม CD4 ค่ะ เมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะวันละสี่ซองนะคะ ชื่ออูมิเนี่ยนะคะเลยทำให้เชื้อรานี้หลุดไป แล้วเขาก็แข็งแรงขึ้นนะคะ ถ้าคุณสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์โปรบีมาได้ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะโปรบีก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ หรือแอด Line ไอ ดี นะคะ แอด gelhappy มาคุยกับบีได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย